เราไปหลบ นั่งพักก่อน
กลับแล้ว โอ้โห ตอนขึ้นว่าแย่แล้ว ตอนกลับขาลง
แย่กว่า
จะแย่ขนาดไหน นู่นครับ หนทางอีกยาวไกล จะมัวถ่ายอย่างเดียวก็ไม่ได้ ต้องพักเป็นระยะระยะนะ ขามาพักประมาณ
8 รอบ
<laughs> 8 รอบ รอบละ 5 นาที
เกิน
โดยประมาณเฉลี่ยทุกรอบ โอ้โห โอ้โห ดูน้องก็ โอ้ เก่งจังเลย <laughs> เอาละครับ พี่โก้ต้องกระเท้าลงแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ครึ่งครับ อันนี้เป็นบันไดดิน สลับบันไดปูน แต่ก็มีทางอะไรนะ ก็
หิน
เป็นหิน ปีนหน้าผาเล็กน้อย จากประสบการณ์ที่ขึ้นมา แล้วก็ถือว่าขึ้นมาแล้วก็คงจะครั้งเดียวแหละ
แมลงวันไฟฟ้า
ลมเย็นมากครับ โอ้โห ฟังจากเสียงลม ลมเย็นมาก ช่องเย็น อันนี้เขาเรียกอะไรเมื่อกี้ภูสวรรค์
ใช่ภูสวรรค์
ภูสวรรค์ <laughs> เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยครับ
ร่างกาย
<laughs> เหมือนหลุดจากโลกเลย
เบาวิว
โอ้แทบแย่กว่าจะถึง นี่เป็นร่องน้ำแค่ทางเดินนะครับ ข้างล่างเป็นหน้าผาแล้วเนี่ย ลวงไปมีนู่นน่ะ เป็นช่องทางให้เดินอย่างเดียว
ถามนู้น
นู่นครับ วิวมุมกว้างนะพี่โก้ นู่นครับถนนที่เรามานู่นอยู่ไกล
ไม่อยากลื่นลง
ๆนู่นครับที่เราจอดรถ อยู่นู่น นู่นเห็นลิบๆนู่น นี่ครับตรงนี้ยังเป็นบันได ดินอยู่ นำทางโดยพี่โก้ โอ้ ขาลงก็ยังชั่วนะครับ ขาขึ้นถ่ายไม่ไหว ต้องปีนไป ไม่มีแรงจะหยิบมือถือถ่าย ดูความชันครับ ความชัน นู่นครับ ถนนอยู่ข้างล่างนะ ตอนนี้เป็นบันไดปูนแล้ว พี่โก้เดินไปเลย พรุ่งนี้มีแข่งบอลสงสัย ไม่ได้เตะ ดูความชันครับ ลงเร็วไม่ได้ครับร่วง ถ้าลงเร็วต้องกลิ้งอย่างเดียว ลองมาพี่โก้ ลองกลิ้งสักรอบไหม ถ้าจะดี
ถ้าทางเรียบหน้ากลิ้ง
<laughs> ดูครับดูทางลง บอกเลยใครร่างกายไม่แข็งแรง ไม่ต้องมาครับ
เป็นคนถ่ายเป็นต้น
โดยเฉพาะผมนี่แหละ <laughs> หลวมตัวครับ พี่โก้ พาขึ้นมา นึกว่าใกล้ๆ ที่ไหนได้ โอ้โห นู่นครับดูข้างล่าง นู่น นี่ก็ดูวิวยอดเขา โอ้โห ขึ้นมาได้ยังไง แต่ลมเย็นมาก โอ้โห เสียงลม สังเกตใบหญ้าใบไม้ ดีครับลมเย็นดีแต่ว่า โอ้โห ปวดขาแน่นอนกลับบ้านวันนี้ หายารอเลย พี่โกลงชิวๆครับ แต่พ่อก๊อฟนี่แหละ นี่ครับตรงนี้น่าจะเป็น adventure แล้ว ก่อนขึ้นมานอนไปตื่นแล้ว ตอนนี้ตาสว่างเลย กาแฟไม่ดีดแล้ว นี่ครับตรงนี้จะมีปีนหน้าผานิดนึงครับ ดูทางไปแล้วต้องปีนผ่านก้อนหินสองก้อนนี้ไปนี่พี่โก้นำไปแล้วครับ นี่ครับก้อนหินที่หนึ่งแล้วก็ก้อนหินก้อนนู้น ตามดูกัน ไปแล้วพี่โก้โหไม่รอเลย รักพ่อมาก นี่ครับ ต้องผ่านซอกหินตรงนี้ไป ไปอีกช่องหนึ่ง นี่ครับช่องเย็น น่าจะเป็นช่องฟิตนี่ครับ ถ้าล่วงไปนู่นเลยครับ นู่นอ่ะ ไม่รู้คนลึก
ถ้าล่วงจะได้ไปเที่ยวห้องเย็น
<laughs> นี่ครับตรงนี้ ดูโก้อย่าเพิ่งไปรอแป๊บหนึ่งรอพ่อถ่ายแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ถ้าหลุดไป <laughs> รูดเลยนะ หลุดโค้งเมื่อไหร่ล่วงเลยครับนู่น ข้างล่างไกลมากครับ นี่อย่าเอาอย่างนะครับ นี่เขียนก้อนหิน ยังจะมีเวลาอ่านอีก นี่ครับ adventure ถอนหายใจหนึ่งทีแล้วก็ไปต่อ โน่นครับข้างล่าง ดูที่ว่าถึงข้างล่างเราจะใช้เวลากี่นาทีทริปนี้เป็นทริปส่งทหารเข้าค่าย พรุ่งนี้จะทหารจะกลับ ไปฝึกต่อแล้ว พลทหารโก้ โอ้ ยังเดินตามซอกหินอยู่นะครับ เดี๋ยวข้างล่างจะเป็นขั้นบันได แต่ยังไม่เห็นเลย โน่นครับทางเดินเลาะไปเรื่อย ปวดขาแน่นอนบอกเลย
ปวดแล้ว อันเนี้ยปวดแล้ว
ตอนนี้ต้นขาเริ่มสั่นแล้ว ดีก็เป็นทางลงก็เลยเบาหน่อย อีตอนทางขึ้นเนี่ยเราน่าจะพักแถวๆนี้ใช่ไหมตรงนี้แหละ
นี่ ยืนตรงนี้เลย
<laughs> ตรงนี้แหละที่เรานั่งกันอยู่ ไม่ไหวหาร่มยากครับ แต่ตรงนี้ลมไม่ค่อยผ่าน แต่มันร่ม โอ้ เรียบร้อยพรุ่งนี้ไม่ต้องไปแล้วเตะบอล
ไม่เข้าแล้วกลมอ่ะ เดินไม่ได้ปวดขา
ถ้าไม่ได้เตะบอลไม่ต้องถามสาเหตุครับนี่แหละตรงนี้แหละ ชัดๆ ใช้กล้ามเนื้อหนักไปหน่อย
ขออนุญาตจากกองร้อยครับพรุ่งนี้เข้ากรมสายครับไม่ไหวแล้วปวดขา
และใครชวนขึ้นมาครับ พลทหารชวนขึ้นมาครับ ลมยังเย็นอยู่ครับสังเกตจากใบยะคา โอ้ ต้นไม้อะไรก็เกาะไปเรื่อย โน่ครับดูทางลงช่วงนี้จะ ชันหน่อยครับไม่หน่อยอะ <laughs> ดูความชัน นู้นครับลงไปข้างล่างนู่นน่ะ แต่เห็นจุดหมายแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะหมดแรงแล้ว โน่นครับเห็น เป้าหมายแล้วอยู่ข้างล่าง โน่นครับคนข้างล่างกำลังขึ้นมา คนข้างบนก็กำลังจะลงไป นี่ตรงนี้ที่เราอ่านกันเนี่ย58เนี่ย ทำปี58เนี่ย นั่งพักกันแล้ว เหมือนเราเลย ตรงนั้นเราก็พัก โน่นครับข้างล่างเห็น จุดหมายลำไรแล้ว ไปเดินลงไปดู ถาม คนขึ้นไปเรื่อย
เมื่อกี้คนไหนพูดโสพีเมื่อกี้คนไหนพูดบอกรถเข้าถึง เดี๋ยวไปเรียกค่าธรรมเนียมกลับเลย มันลอกเรา กินขึ้นมากิน ใช่
ใช่ค่ะลุง
ๆครับ
แลกการโทรศัพท์พี่จริง
ไกลอยู่นะ
โทรศัพท์พี่เดีย
แต่นี่ดีนะเขามีบันไดให้เดินขึ้นง่าย
ข้างบนไม่มีบันไดอย่างเงี้ยครับ
มีปะ
มีไต่หินไต่อะไรไปด้วย
คงไม่เท่าเข้าวงพระจันทร์ลง
ทางเดินจะลำบากหน่อยครับไม่
เข้าวงพระจันทร์มันมีแค่ไอเดียใดนะเรา
มันมีแต่บันได อันนี้มันมีบันไดมั่งมันดินปีนหินมั่งอะไร โอ้ตอนนี้กล้ามเนื้อขาเริ่มไปแล้ว ตอนนี้13 นาที
วอนเจ้าหน้าที่อุทยานติดลิฟต์ติดกระเช้าให้หน่อยครับ
เมื่อกี้
ไม่ไหว
ที่บอกเมื่อกี้ไม่ใช่ละเป็นห่วงคนชรา <laughs> คือเรารู้ตัวแล้วว่าเรายังไม่ไหวเลย เขาขึ้นยังไม่ถึงครึ่งทางนะโก้เมื่อกี้
ทหารยังปวดขาเลยคน จะเหลือไหม
ป้าเขาถ้าจะ เริ่มแย่แล้ว
โดดกบไปกินข้าวโรงเลี้ยงมาโหดแล้วนะ ขึ้นเขาปวดขากว่า
โอ้ย
สั่นหมดแล้ว
ไม่ได้สั่นสู้นะ
สั่นหนี
สั่นหนีแล้วตอนนี้ ให้เข็ดเป็นลายๆไป นี่ครับความชันโอ้โห ดูดิดูสเต็ปทหารเดินอะ ไม่ใช่น้อย
สำหรับคนที่อยากขึ้นไปนะบอกได้คำเดียวเดี๋ยวก็รู้
ๆแต่บอกตอนนี้กูรู้แล้ว ดูสเต็ปทหารเดินอะ
ย่อง
นี่ขนาดทหารนะ19เอง อายุ19ยังเดินขนาดนี้ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยแล้วดูทุกคนไม่ได้ออกกำลังกายที่เนี่ย โอ้ สำหรับคนที่คิดจะขึ้นไปนะครับ ไม่มั่นใจอย่าขึ้น บอกเลย เอ๊ะแต่ชุดนั้นเขาขึ้นสบายปรือเลยวะ
ตัวไหน
ชุดสาวๆที่ขึ้นไปก่อนเราอะ
ไม่รู้ ถ้าขึ้นมาเขาน่าจะสบายกว่านี้
<laughs> แหม ถ้าคลิปนี้หลุดไปนะครับไม่เกี่ยวกันนะ เริ่มตามไม่ทันแล้ว โอ้โห ดูทางลง โหดตั้งแต่ตอนขึ้นแล้วอะ
อีก500ขั้นถึงพื้น
โหดตั้งแต่ตอนขึ้นแล้วครับ ไม่ได้ขึ้นไปแล้วลงโหดนะ เนี่ย หยุดพักตั้งแต่ตรงแถวแถวนี้แล้วล่ะ เอาละเริ่มเท้าหัวเข่าแล้ว ลงเร็วก็ไม่ได้นะ ถลายเลยนะเนี่ย ผู้พิชิตภูสวรรค์ <laughs> เป็นไงครับทหาร
ไม่มีแรงเหยียบเบรกรถแล้ว
เออใช้เบรกมือเอา ให้มีทางลัดด้วย นี่นะครับ ทางนี้สบายสุด <laughs> ออกแล้ว โอ้โห เดินไม่ปกติเลยว่ะ ขาเดินไม่ปกติเลย
เดินขย่งทำไม
ซื้อมา
ร้านมาม่า
ร้านมาม่า ระวังดูสิต่อเลย
เอาละครับ ถึงแล้ว ถึงป้ายแล้ว เดี๋ยวมาเช็คอินที่ป้ายอีกทีหนึ่ง นะ นี่ครับ ถึงแล้วพี่โก้ นี่ภูพิชิตภูสวรรค์ โอ้
เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยร่างกาย
สวรรค์จริงๆ เอา
เดินไปสิ